แฟนคลับแอบใจฟู คลิปล่าสุดของแพท ณปภามีอะไรมาดูกันค่ะ คลิปนี้มีอะไรชาวเน็ตแอบใจฟู แม้จะเลิกกันไปนานแล้วแต่ก็เป็นเพื่อนและพ่อแม่ที่ดีของลูกระหว่างแพท ณปภาและเบนซ์เรซซิ่ง เราจะเห็นว่าทั้งคู่ช่วยกันดูแลลูกชายน้องเรซซิ่งกันเป็นอย่างดี พาไปเที่ยวเปิดประสบการณ์ต่างๆมากมาย ล่าสุดวันนี้วันที่ 26 เมษายน 2567 แม่แพทได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยความประทับใจ ที่น้องเรซซิ่งสอบภาษาอังกฤษได้ 14 เต็ม 14 โดยแม่แพทก็ได้พาไปเที่ยวพัทยาทันที แม่แพทโพสต์คลิปน่ารักน่ารักนี้ ท้ายคลิปมีคนหลุดโฟกัส ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดกับน้องเรซซิ่งใช้คำว่าพ่อ จนเกิดความสงสัยกันว่าทริปนี้พ่อเบนซ์ไปด้วยหรือเปล่านะ อย่างไรก็ดีต้องขอแสดงความยินดีกับแม่แพท ณปภาที่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องเรซซิ่งที่เรียนเก่งสอบภาษาอังกฤษได้ 14 เต็ม 14 ส่วนในการไปเที่ยวพัทยาของน้องเรซซิ่งในครั้งนี้จะมีคุณพ่อไปด้วยหรือไม่นั้น เราต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับแม่แพท ณปภาและน้องเรซซิ่งด้วยนะคะ